ไปครับเอาแล้ว การลงแรงแรก ต้องเก็บไปเรื่อยต้องเก็บไปเรื่อย นี่เนี่ยยากนัก เยี่ยมแย่งได้แล้ว เนี่ยมีหิวเลือด คิดว่าเราหิวเลือดไม่ได้อย่างนั้นเหรอเรียบร้อย พร้อมชาร์จแสมดังเรียบร้อย19โอ้โห evolution ด้วย ชาร์จละสแลมดังเรียบร้อย โอ้โห ไอ้นี่ backup อย่างแรง3เดินหนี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  แต่ละตัวคุณพระ นี่ อย่ามาสู้อย่ามาสู้ หนีไปก่อนแล้วหนึ่ง เฟรมพัน เรียบร้อย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้ยจะตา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 ย จะตายไหมจะตายไหมจะตายไหม เฟรมพันไม่ถึง อู้ช่วยด้วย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  เอ้ยดังก่อน เรียบร้อย ในผ้าพุงเขาชน มัง เฟรมบิด หมัดไฟพิฆาต ต้องระวังเลือดต้องระวังเลือดจะหนีไปไหนแล้วเดี๋ยวสิเดี๋ยวเรียบร้อย ขอเบอร์รี่นะจ๊ะโอ้โห นี่เนี่ย โอ้ยมันโอ้โหมันอีโวตอนนี้นะถูกเวลามาก นี่แน่ อะไรเล่า อย่าหาไม่โหดนี่แน่ ตีเต่าตีเต่า เอาโอ้โหอะไรล่ะครับเป็นแค่เต่าแท้ๆนี่ต้องเจอนี่จุกวงกลมพิฆาต คิดว่ากลัวเหรอมาซิ อยู่ในมูฟเรียบร้อยอีโวร่าง3แล้วด้วยเป็นดิสดอนแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครหนีไปทางนี้ ใครหนอใครหนอใครหนอ สวัสดีไปไหนจ๊ะขอบคุณ พึ่งน้อยกรอยใจ นี่ อะไรแล้วอะไร โอ้ยยังไงนี่เนี่ยสักที เจอท่าไม้ตายนี่เยอรมันซูเพก ไปไหนเรา เอาแต่ไปเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ย คิดว่ากลัวเหรอคิดว่าแค่นี้กลัวเหรอไอ้นี่หนีเร็วแค่นี้เร็ว โอ้ย ตรงนี้ไปทำแต้มด่วน เฮ้ยศัตรูไปไกลแล้ว <laughs> หลังบ้านเจ้าเสร็จข้า เฮ้ยเหมือนพวกเราจะโดนลุมว่ะไอ้ใครที่ไหนมันลุมพวกเราวะ อยู่นี่เองเหรอ <laughs> ไม่เสียแรงที่มาดักทางจริงๆ อัส อัส ทำนี่ก็กลัว โอ้ยติดมันติดมันติดมัน ไอ้เนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ตาย เวรกรรม นี่เรียบร้อย ไอ้นกนี่มึงเจอเยอรมันซูแพ็ก ตายซะพี่น้องตายซะอยู่ไหนอยู่ไหน มานี่มานี่ คิดว่าแค่นี้จะโดนอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อยไงล่ะ triple kill ด้วย <laughs> ฮะมาแล้ว แม่นางทันเดอร์ของเรา นี่ เจอจุกรอบวงกลมหน่อย ทันเดอร์กับทันเดอร์วะ โอ้ย ทำยังกับกูอย่างนั้นเหรอ แค่ทันเดอร์เอ้ยพวกตีวงนอกตีให้ได้นะเว้ย เออ ทันเดอร์ต้องเป็นของเรา ทันเดอร์ต้องเป็นของเรา อะไรแล้วมาอะไรแล้วเฮ้ย มาอะไรแล้วเออลุมมันลุมมัน นิดเดียวนิดเดียว เรียบร้อยสุดยอดเฮ้ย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  อะไรล่ะครับ อะไรเล่า อ้าวอีกแล้วนี่แน่ <laughs> มันช่างเข้าทางนี่หว่า นี่มันทางของเราชัดๆฮะ นี่แน่เจรามันสุเพก ไปไหนไปไหนมานี่ ไปไหนแล้วเฮ้ยนี่แน่เรียบร้อย คานี่โอพีจริงๆ
Hello, motherfucker.
หน้าบานโลกที่ไหนล่ะเฮ้ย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  อิสดอน ไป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 เอ้ย อีกนิดอีกนิดอีกนิดเอ้ยหักโค้งหลบ โอ้โหนี่คือการจุก เมื่อสมกัดตีข้างหลังศัตรูไม่เคยกลัวเรียบร้อยอีกหนึ่งไปเก็บแต้มซับเพื่อนเอ๋ยเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้ไม่ทันโถเอ้ยทูวันแล้ว นี่ MVP ด้วย <laughs> ไงเล่า อย่างนี้เกมเดียวมันไม่พอแล้ว